สวัสดีทุกคนด้วยนะผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Slendrina ทู ดี กันนะผมเย้ วู้ ว้าว โอเคครับผมวันนี้เราก็กลับมาพบน้อง Slendrina กันอีกเช่นเคยนะผมทุกคนนะฮะต้องบอกเลยว่าตอนนี้น้อง Slendrina เนี่ยเริ่มมีจักรวาลแยกออกมาแล้วนะผมก็เริ่มมีหลายคลิปเนาะพี่เลยทำ playlist ของน้องไว้โดยเฉพาะเลยนะผมใครอยากดูใน playlist ก็เข้าไปดูได้นะผม playlist ของน้อง Slendrina นั่นเองครับผมทุกคนและวันนี้ครับผม Slendrina สอง ดี ครับผมต้องบอกเลยว่ามันจะเป็นเกมแนวแบบ ทู ดี สอง ดี ใช่ไหมที่มันเดินแบบป๊อกๆแป๊กๆใช่ไหมมาวันนี้ไปลองดูกันครับผมจะน่ากลัวหรือเปล่าไปครับผม จะไปน่ากลัวได้ยังไงใช่ไหมเออ <laughs> จะไปน่ากลัวได้ยังไงก่อนเอาปานกลางแล้วกันเอาโอ้โห เป็นภาพแบบนี้เลยเหรอ ถามจริง หุย ถ้านึกถึงเมื่อก่อนนะผมตอนพี่แบบ เมื่อก่อนนะพี่เคยเล่นนะเกมเพราะว่าสมัยก่อนมันจะเป็นเกมแนวแบบ สอง ดี แบบนี้เยอะนะ สาม ดี ยังไม่ค่อยกำเนิดครับผม โอ้โหมาแบบนี้เลยเหรอ คือยังไงอะถ้าน้อง Slendrina มาต้องหันหน้าหนีใช่ไหมเพราะเกมส่วนใหญ่ที่น้องหนีน้อง Slendrina จะชอบเอ้ย <laughs> บวชแต่บทเมื่อกี้มีมือโผล่มาตรงกระจกอ่ามองทันไหม ทุกคนดูดีๆนะเอ้ยเอาแล้วเก็บกุญแจไงอะ โอ้โห คือไปอย่างนี้เลยเหรอ หุย มันได้เหรอ โออ๋อใช้กุญแจเปิดปลดล็อก โอเคโอ้โหเราดูหน้าน้องดิ ว้าว มันก็ดูแบบน่ากลัวไหมเหรอ มันก็ไม่น่า มันก็ไม่น่ากลัวหรอกมันเป็นภาพอย่างเงี้ย แต่ถ้าน้องมาเนี่ยน่าจะต้องหันหน้าหันหลังครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่อะเกม Slendrina จะชอบมาแบบให้ตกใจอย่างเงี้ยแหละพอมันมาแล้วก็เราก็ต้องแบบหันหน้าหันหลบหนีครับผม มาแบบ jump scare เนาะ เล่นบ่อยๆก็จะชินกับการ jump scare ไปเองเหมือนพี่เนี่ย เดี๋ยวก็ชินครับผม อันนี้มีกล่องกล่องอะไรวะ เอาเฮ้ยอย่า <laughs> จะ จะว่าไม่ตกใจก็ยังไงอยู่ก็ตกใจอยู่นะ เมื่อกี้เกือบจะหันหน้าผิดแล้วครับผมอ๋อเราต้องฝึกหันหน้าบ่อยๆครับผมโอเคโอเคมีกล่องเฉยๆฮะไม่มีอะไร อะไรอะเจกัน มันจะเก็บมันจะเก็บอ๋อมัน มันต้องกดที่หน้าจอด้วยครับผมเอ้าได้เลขเจ็ดครับผม งั้นมันมีตรงที่พี่ยังไม่ได้กดอะดิตรงกล่องอะกดยังวะเกี่ยวไหมไอ้ตรงกล่อง มันต้องกดด้วยไหม อ๋อนั่นโอ้โหแมวต่อย <laughs> แมวต่อยตูอ๋อมันต้องกดที่กล่องด้วยครับผมเห็นไหมเฮ้ยโอ้โห แมวก็มา เธอก็มี อ๋อมันต้องกดด้วยครับผมไปห้องไหนแล้วเราไม่ได้กดเดี๋ยวมันจะลืมนะโอเคโอเคเมื่อกี้พี่ยังเล่นไม่เป็นครับผม ต้องกดตามกำแพงไปด้วยตูจิ้มอย่างเดียวแล้วตูไม่รู้อะ ตูไม่รู้อะไรตูจิ้มอย่างเดียวแหละ ประตูล็อกครับผมชิปแล้ว เออแล้วในมือถือขอบอกครับผมพี่ ขออภัยด้วยนะผมอาจจะไม่ตัดนะฮะเพราะว่าพี่จะเล่นแนวยาวๆนี่นี่จิ้มที่รูปน้องแล้วมันเอ็นว่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะแค่นี้เหรอ โอ้ย เอ้า หงายท้องตึงเลยตู What ไม่ไม่ใช่อะไรนะ <laughs> พี่มัวแต่เอามือไปเกาหัวอยู่ตูจะทำยังไงต่อ <laughs> นาฬิกา นาฬิกามีอะไรอ่ะไม่มีอะไรเลยเหรอ เอาไม่มีอะไรแล้วตูจะเข้าห้องนั้นได้ยังไงอ่ะในมือถือตูตัดเยอะโอ้ยนี่ไงกุญแจโอ้โหตาไปทำอะไรเนี่ยปามี่ โถ่เอ้ย ตาไปอยู่ไหนมาเนี่ย เอามืออย่าเอามือขึ้นไปเกาหัวอีกนะ <laughs> ในมือถือพี่ใส่เอฟเฟกต์อะไรไม่ได้นะผมโปรแกรมตัดต่อมันไม่ค่อยโอเคนะอุ้ย พอใส่แล้วมันจะไม่ตรงอ่ะเสียงเอฟเฟกต์มันจะเลื่อนไปอีกอีกที่เลยครับผมถ้าใครเห็นพี่เล่นเกมแนวมือถือแล้วตัดต่อจะเห็นนะผมเวลากดไอ้ใช้โอ้ยตัวอะไรวะ เห็นแวบๆมดได้บนเข้าทุกประตูเลยนะเข้ามาทุกประตูเข้ายากเลยวะ เอาจริงๆมันกดยากมากเลยเนี่ย เฮ้ย โอ้ไม่รู้มีอะไรตัวจิ้มอ้าวโหมีทางลับว้าว มีของไม่รู้ว่าพี่จิ้มหมดอะ มีอะไรต้องจิ้มไว้โอ้ยโอ้โหขยันมากซะด้วย พระเจ้าจ้า เหลือแค่สองหัวใจแล้วนะน้อง เฮ้ยโอ้โหมีห้องใต้บันไดว่ะ เอามีบางอย่างบล็อกอยู่ครับผมจากอีกฝั่งหนึ่ง แล้วตูจะลงมาทำไมวะ โอเค ไป เอาละผมไม่รู้อันเนี้ยพี่ต้องบอกก่อนเลยนะบางคนอาจจะไม่เห็นครับผมพี่เอามืออ่ะอีกนิ้วนึงอ่ะอีกฝั่งหนึ่งเดินใช่ไหมอีกอีกฝั่งหนึ่งจิ้ม <laughs> แล้วจิ้มรัวๆด้วยนะ เอาประตูล็อก จิ้มแบบรัวๆครับผมเฮ้ยเอา หืม นี่มันเอ้ยโอ้โหตูก็หันอยู่น้องโอ้โห ตูกำลังงงไก่นั่นอยู่เลยโอ้โหตูไปเล่นโหมด easy ก่อนดีกว่ามึงเนี่ย <laughs> โอ้โห เฮ้ยมันได้อย่างงี้ดิวะ พี่กำลังมองไอ้นั่นอยู่โอ้โหไอ้โอ้โหไอ้ขวานมันมาจากไหนวะ หรือมาปุ๊บก็เฉาะตูเลยแสดงว่าเวลามีแบบเลือดตกยางออกอยู่เนี่ยอย่าพึ่งนะผมอย่าพึ่งไปเดินชนน้องเจอน้องเนี่ยไอ้ขวานบ้านนี่มันมาจากไหนวะ นี่ตูเดินตูก็ต้องแบบอย่างนี้ด้วยเหรอกระดึบทีละนิดเนี่ยเหรอติ๊ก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  <laughs> วิ่งเอา นี่วิลเลียม นายไม่ควรมาที่นี่เลยอะเฮ้ย มีโครงกระดูก เอาตัวได้ค้อนว่ะ เอาว่ะ โดนแน่น้องบอกเลย ประตูเอาประตูพังแล้วทำไงอะโอ้เอาค้อนทุบตรงนี้อ๋อ ให้จิ้มที่ค้อนครับผม อ๋อแล้วตู้ก็มุดใช่ไหม เฮ้ยตุ๊กตา ตุ๊กตาน่ากลัวจังวะเอาได้เลขสองครับผมเอ้ยโอ้โห เธอก็ขยันมาเฮ้ยแล้วปุ่มมันกดโอ้กดไม่ค่อยโดนว่ะ ถ้าตายก็จบไปจบจบกันไป ประตูล็อกอีก โอ้ยโอ้ยโอ้โห เต็มหัวเลย โอ้ เวลาเจอขวานอย่างเงี้ยแดงๆอย่าเพิ่งเดินครับผมปล่อยไปก่อนเดี๋ยวน้องมันมาหลอกแล้วมันจะจะตุยเลยอะ เฮ้ยเมื่อกี้เราเดินไปต่อได้นะจริงๆแล้ว มีอะไรใต้เนี่ย มุดได้ว่ะมุดได้ว่ะ ขี้หลงไต่แล้วด้วยนะเราอะ ไม่มีพลังอ๋อลิฟต์ไม่มีพลังงานเอ้ยนี่ลิฟต์เหรอโอ้โหตกใจ นี่ก็ขยันมา ไอ้ตรงนี้ป้ายตรงที่โอ้ นี่ไงครับผม ตูรู้แล้ว ตูรู้แล้วมันทะลุออกกันที่มันบอกว่ามีบางอย่างมันบังไว้อยู่ใช่ไหม อ๋อจ้าตูต้องเข้านี้ก่อน อ้าว ชิบหายละ <laughs> ไอซี่ยูเมื่อกี้มีตุ๊กตาแปลกๆแล้วร้องว่าไอซี่ยู ตัวว่ามีคนเดียวคนเดียวหนึ่งเดียวในใจเลย คุณยายสุดที่รักคุณยายสุดที่รักแน่เลยไอซียูเนี่ย โอ้โห ตุ๊กตามาว่ะ ยายแก่ป่านนี้ยังเล่นตุ๊กตาอีกนะ <laughs> แล้วต้องมุดออกทางนี้เหรอ โอเคตรงนี้เป็นลิฟต์นะต้องจำไว้ครับผมลิฟต์มันยังไม่มีพลังงานเนาะน่าจะได้กลับมาแหละ เอา มันเดินลำบากจังวะ สองดีสองดีใครว่าไม่หลอนก็หลอนอยู่นะ ต้องเดินอย่างระมัดระวังใช่ไหม อ๋อนี่เราใช้กุญแจได้ห้องนี้วะ แล้วนี่คุณยาย ฮัชชาเจอรหัสแล้วครับผมสองสี่เจ็ดห้า สองสี่เอ้า สองสี่เจ็ดห้า โอ้โหได้ฟิล <laughs> เดี๋ยวมีคุณยายแมงมุมด้วยเหรอ นี่เอ้ยเอ้ย อะไรวะโผล่หน้าโผล่หลัง ใครว่าไม่หลงอะมันหลงอยู่ในเกมแค่เนี้ย <laughs> เดินซ้ายเดินขวาก็หลงได้นะ เลยตรงขวานี่ก็ไม่เคยจะจำได้หรอก ห้องไหนวะห้องนี้ไหม แต่พี่เข้าเผลอเข้าห้องนี้เออเนี่ยเผลอเข้าห้องนี้ไปก่อนแล้วผมที่ไปปลดสลักแล้วผีลอยมาน้อง Slendrina ลอยมาเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ได้จุดเดิมเลยพอมันเปลี่ยนนะผมยังไงมันก็เปลี่ยนใช่ไหมล่ะถ้าเล่นแบบเดิมมันจะง่ายไปโอเคตอนนี้ได้ฟิวแล้วครับผมวู้ เอาฟิวไปใส่ไหนอะ ตรงนี้ก็ไม่เคยจำ จำทำไม เฮ้ย อ๋อตรงนี้พื้นตกที่เดิมครับผมมันบอกพื้นตกยังจะมา <laughs> ยังจะมาอีกใช่ไหมเออ ฟิวไปใส่ตรงไหนวะเนี่ย ห้องนี้ปะ ไม่ใช่ ข้างล่าง ไม่ใช่ เรามาถึงลิฟต์แล้วครับผมเฮ้ยโอ้โห น้องดักหน้าว่ะ ชาเวบ เราฟิวไปใส่ไหนวะเนี่ย โอ้โหเดินวนไปวนมาละ แล้วเจริญเถอะถ้ามีใน พี ซี ก็ว่าไปอย่างตัดต่อง่ายหน่อย ในมือถือตู้จะไปตัดยังไงล่ะ เออ <laughs> เฮ้ยฮัลโหล ตู้ลงทาง เฮ้ยนี่ไงเจอแล้ว เรียบร้อยครับผมวู้ ลงได้ละ เอาล่ะน้อง Slendrina ลาขาดแล้วนะ ลงลิฟต์แล้วลาขาดแล้วนะ ว้ายโอ้โหลาขาดอะไรล่ะ ยังเจอกันอยู่เลยอ่ะ เอ้า อ๋อน้องมันมาหลอกเพราะว่ามาห้องผิดใช่ไหม <laughs> โอ้โหตูโดนเดินจนแบบหืมหลงแล้วเว้ย โอเคตอนนี้เราลงมาใต้ดินแล้วนะฮะทางนี้ไปไม่ได้อะ ต้องพยายามกดทุกอย่างนะ เดินมาให้สุดด้วยโอเคชะแวม มีก้อนหินบังข้างหน้า โอ้โห อะไรอยู่วะเนี่ย อะไรอะ เครื่องอะไรวะ เฮ้ยไม่มีเอ้ยเดี๋ยว ไม่มีที่ไปแล้วนะไอ้ทางนี้ก็หิน ไอ้ทางนี้เราก็เพิ่งลงลิฟต์มา อะไรวะ อะไรอะ โอ้โหมันมีเชือกอยู่ตรงลิฟต์ ตุจี้เลยตุจี้เลยมีเชือกก็ไม่บอก โอ้โหไอ้สายๆนั่นคือเชือกแล้วเอามาใส่เครื่องเหรอ ไม่มีที่ไปแล้วนะเพื่อน เออจบ ทำไงต่อ แล้ว ฮัลโหล เฮ้ย โอ้โห ดึงฝาท่อออกแบบนี้เลย มันต้องกดสวิตช์ด้วยนะ ลอดท่อครับผม มาอีกแล้วฮะ ทางนี้ไป อ๋อ มันฝั่งตรงข้ามกันครับผมที่มีหินอยู่ ประตูล็อกอยู่ ตูจะเดินแบบเงียบๆได้ไหมเนี่ย ตกใจน้อง Slendrina บ้างปะมี่ เฮ้ย เฮ้ย เราออกข้างนอกได้แล้ว เย็ด เอ้า ออกข้างนอกได้ก็บ้าแล้ว <laughs> มาเอากุญแจเฉยๆ เฮ้อ ชีวิต นี่ตูมาสำรวจบ้านน้องเหรอเนี่ย อ้าว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เหมือนมีกับดัก อ้าว มามือ โอ้โห มีอะไรแทงจากข้างล่างไม่พอยังมีเฉาะอีก ไอ้โอ้ โหกับดักซ้อนซ้อน ตูจะทำยังไงให้ไม่โดนตรงนี้เนี่ย หืม โอ้โห มีแทงไม่พอยังมีขวานเจาะมาอีก ตัวยอมใจเลยว่ะ ล็อกอีก เข้าได้ อะไรอ่ะ อุ้ย เอ้า เฮ้อ ตูกดปุ่มเพื่อให้อะไรมายิงตู เอ้าอุ้ย โอ้โห ผมมีหัวกะโหลกขึ้นมาฮะดูว่ามันจะยิงอีก แล้วได้อะไร ไม่ได้ไอ้โอ้โห ไม่ได้ของด้วย แต่น้องมาต้อนรับ ของก็ไม่ได้ แต่น้องมาต้อนรับ คืออะไรวะ ให้ตูเข้ามาทำไมเนี่ยห้องเนี้ย พยายามกดทุกทุกตัวครับผม พยายามกดทั่วกำแพงฮะ โอ้ อ๋อ มันเป็นแต่ละหลุมครับผม ว่าเราจะโดนอะไร โอ้โห jump scare กะโหลกก็มาว่ะ เรา อ๋อ เราต้องหาให้มันเจอว่ากุญแจอยู่ตรงไหนใช่ไหม จ้า แล้ว ยังไงน้อง น้องไม่มาวะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว อะไรวะ เอา <laughs> เมื่อกี้พี่จิ้มไปที่รูปภาพอะกระดูกมันแตกเองอะหรือว่าให้หนีไปไหน ตรงนี้มีเหมือนอ่ากุญแจครับผมต้องหา padlock key ครับผม โอ้โหเหมือนบ้านคุณยายเอ้ยโอ้โหเหมือนบ้านคุณยายเลยนี่หว่า วู้ ตกใจนะเวลาน้องมาไม่ใช่ไม่ตกใจนะ เสียงดังอะ อะไรวะเนี่ย หู ตูเดินผ่านได้นึกว่าจะตายแล้ว อะไรอะ กดอะไรไม่ได้เลยอ๋อกดได้อยู่ อ๋อ กดที่รูมันนะ แล้วไงต่อ อะไรวะ โอ้โหตูรู้แล้วครับผม โถ่เอ้ยไอ้ตรงโครงกระดูกนี่ไง จุดซ้ายสุดครับผมบนสุดแล้วก็ล่างสองโอ้โห นี่ไง นี่ไงโอ้โหทำไมต้องสลับซับซ้อนล่ะน้องเออ ใครวางแผนให้เนี่ยคุณยายหรือเปล่า <laughs> น้อง Slendrina ไม่น่าจะทำเองนะ คุณยายใช่ไหม โอเคแกเนี่ย คุณยายชัวร์ครับผมที่ทำแบบเนี้ย มีเสียงว่ะ เอา เอา เฮ้ ถ้าเดินไปต่อจะเป็นพิษแล้วตายเพราะไอ้เพราะไอ้หนูมาทดลองให้แล้ว แล้วตูจะไปไหนได้อะ เมื่อกี้ไอ้หนูมันทดลองแล้วเอากุญแจล็อกครับผม หรือว่าเราต้องยอมเสียสละหรือ ทำไงอะ ทำไงวะ ไม่มีของแล้วเหรอ เฮ้ยไม่อยากตุย เฮ้ยแล้วมันไปไม่ได้แล้วครับผมยังไงก็ต้องไปอ่ะ ไม่มีกุญแจเลยเหรอ โอ้โหกุญแจมันอยู่ในอืมตูต้องกดทุกอย่างเลย ฮู้ โอเค เอาหน้า คุณยายแกนี่โอ้โหมันให้เอาท่อมาด้วย เอาท่อไปใส่อะไรอย่าบอกสารเคมี ชัดเจนครับผมเอาท่อใส่สารเคมีแล้วตูอือนึกว่าเดินไปจะตุย มันจะว่าล้ำมันก็ล้ำอ่ะนะ อ้าวเราได้ไม้ครับผม เอาไว้ทำอะไรอ่ะตีน้อง Slendrina เข้ามาดิน้องเข้ามาดิพี่จะตีเลยนะอย่ามาดื้อกับพี่นะพี่บอกไว้ก่อน อย่ามาดื้อกับพี่นะน้อง Slendrina มา มาหลอกพี่สิพี่มีไม้แล้วนะ เฮ้ยอะไรเฮ้ยคุณยายมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตู โอ้ให้ตูวดคุณยายโอ้โหตูอย่างชอบเลยตูอย่างชอบเลยตูอย่างชอบตูอยากตูอย่างชอบเลย ตูอย่างชอบเลย เออไอ้โห ตายก่อนนี่ไงวะ โอ้โหแพ้คุณยายเหรอเนี่ย คุณยายแมงมุม ทำไมคุณยายแมงมุม ออกโรงเองอ่ะไม่ใช่คุณยายเกนนี่อ่ะ อ๋อเป็นแม่เพราะเป็นแม่น้อง Slendrina ใช่ไหมก็ นี่นี่นี่ headshot ไปดี headshot ไปดี <laughs> ลงหลุมไปซะลงหลุมไปซะคุณยาย มันบอกต้องใช้กุญแจครับผมคุกนี้โอเค gunpowder คือไรดินปืน เอาดินปืนมาวางแล้วก็ต้องหาบางอย่างใช่ไหมไฟ ไฟเหรอ อ่าเฮ้ยเรามีกุญแจอ๋อนี่ไงกุญแจกุญแจได้มาจากยายหรือเปล่าใช่ไหม เอาเฮ้ย เฮ้ยมีคนอยู่ คนหรือเปล่าวะ คนหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่ลุกขึ้นมาเป็นน้อง Slendrina ฮัลโหล เฮ้ย ฮะคนเปล่า เป็นใครอะอายุโอเค ฮะ เฮลมีเอาเขาให้ช่วยครับผมเอาคนไว้เฮ้ยคนไว้ หัวอายุคุณเป็นใครเดี๋ยวแสดงว่าโดน โอ้โหโดนคุณแม่น้อง Slendrina จับมา My name อลิเซีย โอเคเดี๋ยวพาออกไปเฮ้ยเขามีไฟแช็กว่ะนี่ไง โอเคไปฉันจะช่วยคุณตามมา ไอ้โห ไม่มีไม้แล้วเหรอ ไม่ <laughs> ไม่มีไม้แล้วเหรอจะขวดถ้าดีก่อนก่อนจาก เอาละนี่เราเล่นในบทบาทที่เราไม่ใช่พี่ชายของน้อง Slendrina เราเป็นผู้ที่มาสำรวจเฉยๆอ๋อมันจุดแล้วงี้เลยเหรอ ภาพตัดมาอย่างนี้เลยเหรออันนี้ภาพตัดอยู่นะ แล้วโอ้โหบึ้มครับผม ขอโทษด้วยนะบึ้มแต่คุณจุดไฟแต่คุณยืนอยู่ตรงนั้น คุณจุดระเบิดคุณยืนอยู่ตรงนั้น โอ้โหนี่ไฟฉายด้วยเป็นไงพระเอกจะจัดอย่าบอกจบแล้วอย่าบอกจบแล้ว ฮะอย่านะโอ้โหมีมือขึ้นมาก่อนจาก bye bye ครับผมใช่ไหม เรียบร้อยครับผม The End ครับผมโอ้โหเย้ โอ้โห อะไรครับเนี่ย จบแบบนี้เลยเหรอเป็นไงกันบ้างครับผมเรียกได้ว่าเอาจริงๆนะมันก็ตกใจเวลาน้องมันมาแต่มันไม่ได้แบบมันไม่ได้น่ากลัวแบบพวก สาม ดี อะไรแบบนี้ผมสำหรับพี่นะคือมันน่ากลัวตกใจอยู่แต่มันมันก็ดูง่ายๆดีครับผมก็ไม่ได้ยากอะไรครับผมเดี๋ยวรอบหน้าพี่มาเล่นโหมด hard ให้ดูแล้วกันนะผมทุกคนก็ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนครับผมไปแล้วครับผมบ๊ายบายวู้เจอกันใหม่ครับผม